โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ลงเลยเด้อ สบายดีมาพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆเด้อสวัสดีครับ
อ๋อข่อยหัวอะไรลุงธี อุ้ยฉันลืมช้อนเอาช้อนให้หน่อย
สวัสดีครับลง
สุขสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มซองป้าเม้า สบายดีตอนค่ำคืน เฮ็ดลุงธีมาขายผีซี่ค่ำๆอยู่ห้านสาวเพลงเลยสวดเพิ่นมากินข้าวนำอีก เพราะว่าบ่ทันเมื่อฮอดหน้าว่าซั่น เอามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อป้าเม้าพาเว้าอะไรสิเว้านำป้าเม้าแล้วลุงธีก็ได้ มื้อนี้ กินข้าวกับ อ่ะเบิ่งอาหารก่อนเนาะ
ปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องเนาะ นางซี แล้วก็แตงกวากินง่ายๆ อันนี้ก็
มี ตำแตงบ่
ตำแตงแต่ว่าป้าเม้าอยากสีตอนปลาแดก
<laughs>
มากินนำกันเด้อตอน กลางคืนแหละได้ เพื่อนนอนก็นอนแหละ ส่วนเพื่อนเฮาหาก็สิกิน เพื่อนปานวลน่ะนอนแล้ว
ทางบ้านหลังนี้กำลังคิดเขา
นั่น ปลาแดกแซ่บ
จะเอามือนี่คือเป็นปลาดำนะครับปลาดำจับแล้ว
มื้อนี้ ป้าดำบ่ได้กินข้าวแลงนำลุงเที่ยงมาหับแต่เว้นแน่ เอ้ยพากันเมื่อ ลุงเที่ยงไปตัดไม้มาให้ ตัดไม้มาเฮ็ดบังข้าวหลาม ได้ไม้เฮ็ดบังข้าวหลามแล้วเมื่อเวิงๆ ข่อยบ่ทันคนได้ ข่อยบีบตัวใส่รถมังนาวก่อน
ผสมเลยล่ะ
ยำปลากระป๋องสามแม่ครัว มื้อนี้บ่เห็นหลานชายซ้ำ หลานชายผมก็ แม่ไล่บอกบ่ให้มากวนป้า เลยบ่มาฟังความ
อืม
แม่ไล่บอกอ่ะ
อ๋อแม่นจังบ่เห็นเนาะ
แม่นบ่ให้แม่ไล่บอกว่า บ่ให้มาวนป้าเด้อ แต่ยังน้อยป้าเม้าสิเล่าให้ฟัง แต่ยังน้อยแต่ ตอนบ่ทันไปโคราช น้องน้ำกับน้องหาน ป้าเม้าสิให้เงินกูมื้อกูมื้อมื้อละ1,000 กีบ แต่ก่อนนะ1,000 กีบพอได้ขนมได้แต่กี้
แม่น
ได้สองถุงผู้ถุง500 กีบแต่กี้ <laughs> ต่อมาก็1,000 กีบก็ได้ถุงหนึ่ง ถุงละ1,000 กีบต่อมา รุ่นน้องหานนี่ถุงละพัน รุ่นน้องน้ำนี่ยังได้อยู่สองถุงพัน
อืม
แต่ก่อนนะ แม่ไล่ละบอกว่า อย่าไปขอเงินป้าเด้อลูกเด้อป้าแห่งอยู่ผู้เดียว
อืม
ป้ายิบผานะถูกแต่แท้ว่า ป้าบุมีผัวอีต้นป้าอย่าไปขอป้าเด้อลูกเด้อ ป้าแห่งบ่มีผู้หา รถบ่ขอ บ่ขอแม่ไล่บอก แต่แม่บ่ทันบอกขอกูมือ ป้าก็เอาให้แล้วเดือนละพันละพัน <coughs> อันนี้ก็แม่ไล่บอกอ่ะ มื้อนะโอ้ยบอกกินน้ำดอกว่าค่ะ
อืม
สงสัย โอ้เพิ่นคือบอกกินน้ำเนาะสงสัยแม่บอกกัน เดี๋ยวถามเพิ่น แม่บอกอีหลี
เออของแม่นจังบ่มาเลยเนาะ
แม่บอกว่ามาวนป้าเด้
บ่มากวนเลยว่า
แต่ป้าเมานะ บ่ได้ว่าร้านวนดอกมากอะมูมีหมู่แล้ว นักน้องฮานสิคุยเก่งเพิ่นย่าน เวลาเฮาสิป้าให้อยู่ผู้เดียวก็บ่ได้กลางคืนนี่ย่าน ก็เลยเป็นปัญหาแน่ มึงเถื่อป้าก็แต่หันไปนี่ อยู่ท่าผู้เดียวบ่ได้บัดนี้ง่วงนอน
สินอนก็คิดบ่ได้
บ่ได้ เว้าเรื่องผีว่าซั่นบ่นอนแล้วย่านว่าซั่น หากบ่เว้าขึ้นฮอดแม่ไล่ เงียบกริบเลย
ก็นอนเลยอะ
บางเถื่อยันมาส่องแต่เว้น
อืมบ่เห็นบ่
เอาไปเฮือนสะแพงเด้ บางเถื่อยันมาเบิ่งแล้วป้าบ่อยู่เนาะ เลยเวลาเด้
<laughs> มีก่อนมาจังหวะแรก
ของช่วงนะเฮาเฮ็ดงานเด้เฮาบ่ได้ไปไส
แม่น ปลาดำก็อยู่เนาะ
แม่นมันแซวๆอยู่ เฮาไปเฮ็ดกินตรงเวลาบัดนี้เพราะว่าเฮ็ดสู่ป้าดำกินเฮ็ดสู่เจ้ากิน บัดนี้ผู้เดียว ปากเดียวบ่สน
นำบ่ เขากินเด็กบ่เข้าปลาไหล
ก็กินหัวแรง
เอารถเขาเก็บ
แล้วแม่นเฮาบ่อยู่หั่นแล้ว
อืม
บ้านเงียบเฮาบ่อยู่แล้วหมอบ่มาใกล้ ไอ้หานเด้น้องนี่
นั่นเลยดิ
กินข้าวแรงแล้วบ่ โอ้ยทำพ่อ
<laughs>
กินข้าวแล้วลูก ปลากระป๋อง ร้านเช้า กินแล้วแล้วอ่ะ มันพอจะเงียบกิ๊บ
อืม กินก่อน
แบบเฮาเฮ็ดไวกว่าเด้ตอนเจ้าอยู่นะ
อืม
ก็เฮ็ดกินไวกว่าแล้วบัวขายเฮ็ดกว่าท่านแล้ว
อืม
เฮารถยาเข้าอยู่พุ่น
<laughs> นี่ไปเฮ็ดกินซ่าวะ <laughs> บ่ทัน
มื้อนี้เพิ่นไวเฮาซ่าเฮาเด้อค่ะ
งานเยอะเพื่อนถ้าแป้งก็โดนเติบเด้
โดนแล้ว แต่บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะเสียงแมงอันใหม่ห้อง มีเสียงแมงไม้ ห้องแทรกเข้ามา เสียงเด็กน้อยหายยามมื้อแลงพร้อม ก็ กินข้าวฮ้อนๆแซ่บติ คลิปนี้สิพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและโชคดีเบิดทุกคนเนาะที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้า สำบายด
สบายดี
สำบายดี
ี